เด้ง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 จริงฟูฟู
ใช่ เป็นไงล่ะ
ครับ เจ็บน้อยกว่าไฮฟูด้วย
ค่ะ
โอเค
ทำไมถึงเลือกทำ Ultraformer ที่ Ferin Clinic คะ
แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนคุณหมอหลายคนก็มาทำที่นี่ก็เขาบอกว่าโอเคก็อยากจะลองดู
สวัสดีค่ะหมอเฟิร์น Ferin Clinic นะคะ วันนี้หมอเฟิร์นก็อยู่กับหมออาร์มนะคะ วันนี้หมออาร์ม
ครับ
plan จะมาทำอะไรที่ Ferin Clinic ดีคะ
อ่าทำตัว Ultraformer ครับ
อ่าทำไมถึงสนใจอยากทำตัวนี้นะคะ
อ่าด้วยอายุที่มากขึ้นเราก็ต้องแบบกระชับใบหน้าเรานิดนึงครับ
อืม ก็คืออยากได้แนวยกกระชับ
ใช่ครับแต่ว่าโดยส่วนตัวคือไม่ไม่ไม่ชอบเข็มไม่ชอบอะไรเงี้ยไม่ไม่อยากทำอะไรกับหน้าเยอะก็เลยเลือกที่ทำตัวนี้เพราะว่าอ่า
อ๋อ
น่าจะเจ็บน้อยสุดละ
อืมเป็นสาย non invasive นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะเห็นผลลัพธ์ในการทำแบบชัดเจนกว่า
ประมาณนั้น
HIFU นะคะ แล้วก็อยู่ได้นานกว่าเพราะว่าผลลัพธ์ดีกว่า HIFU ประมาณ ห้า เท่าเลยนะคะทำไมถึงเลือกทำ Ultraformer ที่ Ferin Clinic คะ
อ๋ออันนี้ไปหาข้อมูลมาหลายที่ครับ
อืม
ก็ของ Ferin Clinic ก็เป็นคุณหมอทำเองด้วย แล้วก็
ใช่หมอเฟิร์นเนี่ยแหละ
อ่าครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนคุณหมอหลายคนก็มาทำที่นี่ก็เขาบอกว่าโอเคก็อยากจะลองดูครับ
อืมโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปทำ Ultraformer กันเลยนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่รู้สึกเลยครับ
อืม เบากว่า HIFU ที่เคยทำเยอะเลยไหมคะ
เบาเบากว่ามาก
เพราะอยู่ที่ชั้น SMAS นะคะ แต่ข้อแต่จุดเด่นของเขาคือเจ็บน้อย พลังงานมันไม่กองอยู่ข้างบน พลังงานลงชั้น SMAS หมด ที่ สี่จุดห้า มิลนะคะ ก็จะลงตรงที่ชั้น SMAS เลย ส่วนอันนี้จะเก็บความลึกที่ สาม มิลนะคะ มันก็จะไปลงตรงจุดที่ SMAS ขึ้นตื้น อ่ะ ก็คือจุดไหนที่ SMAS อยู่ในชั้น สาม เซนนะ เอ้ย สาม มิลนะคะ ก็จะใช้หัวนี้ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยสามมิลมันก็อาจจะไปลงตรงแถวแถวชั้นไขมัน ก็ทำให้เกิดการกระตุ้นคอลลาเจนที่ชั้นไขมัน เกิดความตึงกระชับมากขึ้นนะคะ เป็นยังไงคะ เห็น เห็นซีกหน้าตรงนี้ไหมคะ
อืมมันเด้งขึ้นมาเลยนะ
ใช่
ฟูขึ้นมาเลย
ค่ะ
อืม
เหมือนหน้า รู้สึกเหมือนแก้มฝั่งนี้มันยกขึ้นเลยไหมคะ
ใช่ใช่ เด้ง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 จริงฟูฟู
ใช่ เป็นไงล่ะ
ครับ เจ็บน้อยกว่า HIFU ด้วย
ค่ะ
เออ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ Ultraformer ทั่วแก้มสองข้างรู้สึกแบบแก้มยกขึ้นเลยผิวดูแน่นนะแต่อาจจะมีแดงๆเรื่อๆนิดหน่อยแต่ก็ประมาณไม่เกินชั่วโมงเดี๋ยวก็หายนะคะ
อ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะตอนทำ
ตอนทำเจ็บนิดเดียวครับ
อืม
บางบางช็อตก็ไม่เจ็บเลย
แล้วหลังทำส่องกระจกดูแล้วรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ทันทีเลยครับ มันเด้งมันกระชับขึ้นแล้วก็อ่า
อืม เหมือนมันยกวึบขึ้นเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ หน้าเต็มแน่น
สำหรับที่ สำหรับคนที่ลังเลอยู่ว่าจะทำ Ultraformer ดีไหมอยากฝากบอกอะไรไหมคะ
ก็ รู้สึกว่าถ้าเทียบกับ HIFU นะครับตัวนี้ดี Ultraformer ดีกว่าชัดๆเลยแล้วก็เจ็บน้อยกว่าแล้วก็เห็นผลทันทีเลยครับ
อืมโอเค
แนะนำแนะนำ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณหมออาร์มมากเลยนะคะที่มารับบริการที่
ครับผมยินดี
Ferin Clinic นะคะ ถ้าใครสนใจทำ Ultraformer หรืออยากรับโปรดีๆก็ทักมาที่ inbox ของทาง Ferin Clinic ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ